นาทีครับ เป็นการส่งสัญญาณให้รถแข่งนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยครับ โดย grid girl ของ พี ที Max Newton เช่นเคย กรรมการบริเวณ grid ครับ ด้านหลังแต่ละแถวก็ตรวจดูครับ ความเรียบร้อยของแต่ละ grid มาป้าย สิบห้า วิครับ ข้างหลังยังเป็นธงเหลืองอยู่ฮะ โอ้โห train กันมาอย่างดีครับ ทีมงาน grid girl ของ พี ที Max Nitron ธงเขียวขึ้นแล้วครับ จากท้าย grid ครับ ไปครับ ได้รับสัญญาณ ออกไปทำ Formation Lap กันก่อนครับ Formation Lap แล้วพอเข้าสู่ช่วง sector สุดท้ายก็จะเป็นธง Double Yellow ให้จัด dummy grid หรือว่าเรียงแถวสตาร์ท จริงๆแล้วเนี่ยออกไป warm up แค่ไม่ถึงรอบสนามนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความยากลำบากให้กับนักแข่งเหมือนกัน เนื่องจากว่าอุณหภูมิยางนะครับ grip มันยังไม่มา นักแข่งก็ต้องพยายามที่จะวีฟยางครับ เปิดหน้ายางเรียกอุณหภูมิมันก่อน มาดู grid start กันหน่อยนึงครับ pole ยังคงเป็นของอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญจาก B-Quik Racing ครับ ผู้ชนะใน race เมื่อวานนี้ครับ อันดับที่สองทิติพงศ์ครับ grid ที่สามสีตวี grid ที่สี่เป็นของนันทวัฒน์ grid ที่ห้าโชคชัยจารุนงคาร grid ที่หกกิติพลปราโมทณอยุธยา grid ที่เจ็ดและแปดครับพระสุริตตาพันลบแล้วก็กันตาเมธครับ grid ที่เก้านภัสอัศกุลครับ grid ที่สิบครับชินวัฒน์คณิตพงศ์ grid ที่สิบเอ็ดอมรชัยสิทธิชูรักษ์แล้วก็อัตพล grid ที่สิบสอง grid ที่สิบสามครับรัตภาวุไรโรจน์ grid ที่สิบสี่ฤทธิรงค์ครับ grid ที่สิบห้าสุรเชษฐ์ขนาบข้างด้วยพอกัญจนภาสใน grid ที่สิบหก grid ที่สิบเจ็ดเป็นของพมรกรครับสิบแปดเกรียงไกร สิบเก้า ครับ สุทธิเดชแล้วก็ภูมินครับ อันดับที่ ยี่สิบ กิจที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ สุทธิชัยครับ ซี แปดแปด และมงคลเสถียรธีรกุลครับ เก๋าทั้งคู่ครับ คนหนึ่งแข่งขันรถยนต์ในสนามแข่งเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ อีกคนนึงเนี่ย comeback จากการเป็นตำนานครับในรอบ สามสิบห้า ปีมาแข่งขันในปีที่แล้ว ดังนั้น passion เต็มเปี่ยมทั้งคู่ครับ มาแล้วครับ จัดสองแถวครับ two by two ทำ dummy grid กันก่อน เดี๋ยวดูหัวแถวครับว่าจะ control แล้วก็สร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองได้ดีแค่ไหน อดิศักดิ์ตั้งภูเจริญนำหัวขบวนในการ rolling ครับ ข้างหลังมีธิติพงษ์แล้วก็สีตาวี มาครับ ไฟแดงติดมาห้าดวง ดับลงแล้วครับ เดี๋ยวดูกันออกตัว อดิศักดิ์ออกตัวได้ดีครับ มินนี่ แต่ข้างหลังโชคชัยจารุนงคารครับ โอ้โห เรียงหน้ากระดานสาม มินนี่อยู่ตรงกลางลำบากนิดนึง แต่ยังรักษา position ไว้ได้ มินนี่อยู่ข้างในครับ มีแปะเล็กน้อย โอ้โห โชคชัยขึ้นจาก grid ที่ห้า มาอยู่ในอันดับสองเลยครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นของทางด้านอดิศักดิ์ตั้งภูเจริญ ข้างหลังมีแปะกันเล็กน้อย แต่ไม่มีความเสียหายครับ การออกสตาร์ทค่อนข้าง clean ธงเขียวทุกจุด ข้างหลังไล่บุไล่บี้มันมากครับ ตอนนี้อันดับยังคงชุลมุนกันอยู่ครับ โอ้โห รอบแรกโยนมาเลยร้อยอาครับ โอ้ย มีเป๋เล็กน้อยสีตาวีทวงอันดับสามขึ้นมาได้ ตรงนี้กลุ่มหลังครับ พอกาญจนพาสมงคลเซนเทียนในที่คุณครับ ออกตัวได้ดีมากครับ จากกริดสุดท้ายขึ้นมาได้ห้าอันดับ ตรงนี้มีสิตาวีครับ โดนแซนด์วิชอยู่ครับ ทั้งธิติพงษ์แล้วก็ทางด้านของโชคชัยจรุนงคาร เอส หนึ่ง มาครับ เอส สอง ต่อ เริ่มแยกกลุ่มแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าแท่งยางของเราจะหลุดไปตอนไหนครับ เรสเมื่อวานนี้ครับ ปลิวไปตั้งแต่รอบแรกเลย โอ้ยพระสุลิปตาพันลบครับ หลุดออกไป โอ้โห เสียเวลาไปเยอะเลยครับ ลงไปบ่อกรวด ยังเอารถกลับมาแข่งต่อได้อย่างปลอดภัยครับ อันดับตอนนี้เปลี่ยนแปลงพอสมควรครับ อดิศักดิ์ยังคงเป็นผู้นำ โชคชัยทะยานขึ้นมาจากกริดที่ห้าครับ แซงรวดเดียวรอบเดียวขึ้นมาอยู่อันดับสอง สีตาวีอันดับสามครับ ธิติพงศ์ตกจากอันดับสองลงมาอยู่อันดับที่สี่ นันทวัฒน์ตกไปอยู่อันดับที่ห้าครับ กันตเมธหก กิติพลอันดับเจ็ดครับ ณภัทรอัศกุลแซงขึ้นมาหลายคันเลยครับ ขึ้นมาอันดับที่แปด อมรชัยขึ้นมาอันดับเก้าครับ สี่สิบ ชินวัตรตามรัฐภาพไลโรดอยู่ ทางหลังมีพอกัญจนภาสครับ ตรงนี้อยู่ในกลุ่มกลางครับรัฐภาคขึ้นมาจากกริดที่สิบสาม ขยับขึ้นมาสามอันดับครับอยู่อันดับที่สิบ พอกัญจนภาสครับผ่านมาตรงนี้ โชคชัยงานหนักแล้วครับโดนสีตวีไล่อยู่ เป็น teammate กันด้วยในการแข่งขัน super compact ของ Thailand Super Series ครับ เอ หก นภัสอัศกุล ผู้นำยังทำได้ดีครับส่วนกลุ่มสองดูจะยืดระยะห่างออกมาเกือบสองวิแล้วอ้าว โอ้โหครับยางหน้าซ้ายหายไปแล้วเหลือแต่แม็กครับ จังหวะที่หลุดลงไปตรงนั้นแหละครับ น่าจะปีนแล้วก็กระแทกเข้าที่ขอบ curb อ้าว สี่สิบเอ็ดมงคลเสถียรธีรกุล ตรงไหนครับ เอส หนึ่ง ครับโอ้ทิมเข้าไปเลยครับ ไม่จบการแข่งขันเป็น race ที่สองแล้วครับ double yellow เลยอ่ะเดี๋ยวดูจะต้องมี safety car ไหมครับ ไปปักอยู่ตรงโน้นครับ ตอนนี้อดิศักดิ์ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับ กล้องอยู่ onboard ในรถแข่งของธิติพงศ์ ธิติพงศ์ตามข้างหน้ามีสีตาวีแล้วก็โชคชัยจารุนงคาร ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับบริเวณโค้ง เอส หนึ่ง จอดคาที่ขาออกครับบริเวณบ่อกวด ทิ่มเข้าไปที่กำแพงเลยครับมงคลเสถียรธีรกุล ร้อยอามาตรงนี้ไปกับรถแข่งของธิติพงศ์ครับ สี่หกสาม เมื่อวานจบการแข่งขันอันดับที่สองครับ วันนี้ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจากกริดที่สองร่วงมาอยู่อันดับสี่ ผ่าน เอส หนึ่ง ครับ ไปต่อ เอส สอง ข้างหน้าธิติพงศ์ครับ สีตาวีและโชคชัย นันทวัฒน์ตามอยู่อันดับที่ห้าครับ กลุ่มนี้สี่คันครับ โชคชัยอันดับสองศิรวีสามธิติพงศ์สี่นันทวัฒน์ห้าครับมีกาตเมศ ตามอยู่ห่างๆในอันดับที่หกจะมาร่วมจอยขบวนได้ไหม ทางตรงมาครับสีตาวียังไม่มีช่องแซง เบรกล็อกนิดนึงจะเข้าใน ยังไม่ได้ครับโชคชัยยังรักษาอันดับที่สองไว้ได้ สีตาวีครับดูติดพยายาม โยกหลอกนิดนึงครับโอ้โหแต่โยกจังหวะนี้ ล้อฝั่งขวาหลุดลงไปเอ้าสี่ยี่สิบเอ็ดครับหลุดลงไปที่บ่อกวด กันตะเมธครับโอ้โหเสียไปหลายอันดับเลยฮะโค้งแรกครับเดี๋ยวดู นี่ครับนี่จังหวะของมินนี่ครับปึ๊บจะโยกดูลายหน่อยนึงเอากันตะเมธหมุนตรงนี้นะครับ โค้งแรกเลยครับพอกันตะพลาดเบรกทันดีที่ไม่ชนกันเข้าไปครับ สีตาวีครับ บี้หนักเหลือเกินครับแต่มันแซงไม่ได้ครับ เอส หนึ่ง มีธงเหลืองอยู่ บี้มาครับผ่าน เอส หนึ่ง มา กลุ่มนี้ ไล่บทกันสนุกมากครับ สีตาวีพยายามไล่เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง โชคชัยยังคงป้องกันไว้ได้ อันดับที่ สี่ ห้า มีธิติพงษ์และทางด้านนันทวัฒน์ครับ โอ้โหรอบเมื่อสักครู่เนี่ยกันตาเมธตกไปหลายอันดับเลยครับเดี๋ยวดูว่าจะไปต่อได้ไหม ผู้นำเริ่มยืดครับ รอบนี้เดี๋ยวดูครับว่าจะห่างกี่วินาที สามจุดหนึ่งเก้า แล้วครับสีตวีจะเปิดนอกครับ เปิดนอกแล้วจะพยายาม หลอกแล้วก็โยกเข้าในแต่ หงรู้ทันครับ น้องมินนี่พยายามอยู่ครับลองโยกมาซ้ายซ้ายหงปิดอยู่ด้านในครับข้างหน้าเป็นขวายูเทิร์น โอ้โหลายนี้ defend ได้ดีเหลือเกินครับแต่ carry speed ตรงนี้มินนี่จะดีกว่าครับ ดูครับอาจจะแซงได้ช่วงปลายปลายร้อยอาครับดูดดูดจะเข้าในได้ไหมครับลองดูข้างนอก สิตาวี ขึ้นได้ไหมครับ มีเหลี่ยมหรือเปล่าโอ้ยยังไม่ได้ครับตรงนี้ ยังคงเป็นของ โชคชัยจารุนงคารอยู่ครับแต่ตรงนี้มันแซงไม่ได้ครับธงเหลืองอยู่ ต้องใจเย็นครับ onboard ของ ธิติพงศ์ ธิติพงศ์ก็ตามดูอยู่ครับแต่ธิติพงศ์เองก็โดนกดดันโดยนันทวัฒน์อยู่ข้างหลัง รอบนี้สีตวีชิดเข้าไปได้ครับมีรถที่เป็นน็อกรอบอยู่คันหนึ่งครับขวางอยู่ เอ สี่หก ครับรถของพระสุริตาพันลบ นี่ครับออกมาแข่งต่อได้ครับพระสุหลังจากที่ยางแตกไป มาลุ้นกันต่อครับพระสุเองได้รับสัญญาณธงฟ้าแล้วครับถ้าช้าก็ต้องเปิดครับ แต่เขายังมีความเร็วอยู่ เขาพยายามเปิดลายนอกให้แซงแล้วครับ มินนี่ไล่ต่อครับ รอบที่แล้วมีโอกาสไล่ติดที่ร้อยอา ตอนนี้ดูครับเปลี่ยนมาข้างนอกบ้างจะลองเสียบในไม่ได้ครับ โชคชัยป้องกันได้ดีมาก เนี่ยครับจังหวะโค้งตรงนี้เนี่ยสิตาวีทำได้ดีกว่าในเรื่องของการ carry speed แต่ เนื่องจากรถมันเท่ากันครับต้องหาจังหวะในการโยกแล้วก็แซงดีๆครับ เอาร้อย อา มาโอ้โหดูเหลี่ยมแล้วยังไม่ได้ครับ แล้วพอออกจากร้อย อา ไปเป็น เอส หนึ่ง เนี่ยมันเป็นโค้งที่โอ้ยหลุดไปครับบิ๊กธิติพงศ์ โอ้โอ้โอ้ อือหือลงไปแรลลี่คอร์สข้างหนึ่งฮะ ยังดึงรถกลับมาได้ครับ เสียอันดับที่สี่ให้กับนันทวัฒน์เลยครับ ตอนนี้เนี่ย กิติพลปราโมทณอยุธยาครับก็ไล่บี้เข้ามาอีกคันหนึ่ง นะครับมาติดตรงนี้แล้ว รถของธิติพงศ์ดูจะเริ่มมีปัญหาครับ กิติพลปราโมทณอยุธยานักขับคลาส เอ ไล่บี้มาครับ ทางตรงจะมีโอกาสแซงไหมครับดูดมา ดูดมาตัดมาดูตรงนี้หน่อย ก็ยังมีรถที่ เป็นรถช้าขวางอยู่แล้วครับ คนละรอบพระสุริตาพันลบ กิติพงศ์จะพุ่งเข้ามา อือหือลายมัน ยังไม่มีโอกาสเสียบเข้าไปครับ พยายามเปิดให้แล้วมินนี่เสียบเลยครับโอ้โหนี่แหละครับรถที่เป็นน็อกรอบเอาแปะกันแล้ว โอ้ยเดี๋ยวดูภาพช้าหน่อยครับว่าจะมีให้ดูไหม มินนี่จะแซงตรงนี้ครับแต่โดนปิดประตูใส่ มีปะทะกันเล็กน้อยครับเอาใหม่ครับมินนี่ แต่พอตกลงไปความเร็วตกครับโดนนันทวัฒน์ไล่บี้เข้ามาแล้ว carry speed มาครับนันทวัฒน์ จุดนี้ยกเลิกธงเหลืองแล้วครับสามารถกลับมาแซงกันได้แล้วครับ เอส หนึ่ง พสุลิปตาพันลบ อยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ เป็นรถนอกรอบนะครับ มาดู onboard ของธีรพงศ์อีกรอบหนึ่งครับ ภาพมุมบนครับ ต้องเปิดครับพสุเพราะว่าเป็นรถที่ อยู่คนละรอบ มินนี่โดนยืดออกไปครับ พยายามใหม่ครับ ทางตรงตรงกลางข้างหน้าของมินนี่เนี่ยเป็นรถแข่งของพระสุลิปตาพันลบครับ อยู่กันคนละรอบนะครับ ก็ต้องเปิดครับตามกฎ เอ้าเดี๋ยวก่อนโอ้ล็อกมาปะทะกันอีกครั้งหนึ่งที่โค้งแรกครับโอ้โหลายมันไม่ได้ครับมินนี่โอ้แล้วหมุนออกไปเลยอ่ะ พยายามจะเอารถกลับเข้ามาสู่การแข่งขันให้ได้ครับ วนกลับมา โอ้ล้อพับครับ โอ้ย แปะกันเข้าไปครับมันล็อก กลายเป็นหลุดโอ้ย เดี๋ยวนะครับพยายามจะกลับเข้าสู่ track โอ้โหเป็น unsafe rejoin ครับ ใครโดนเข้าไปครับเนี่ย โอ้มินนี่สีตาวีน่าเสียดายครับ ดู replay นิดนึงครับจังหวะที่เบรกอยู่นี่โอ้ยรถมีปัญหาล้อพับมาตั้งแต่แรกแล้วครับ แล้วพอล็อกมาตรงนี้เนี่ย มันมันไปไม่ได้ครับพวงมาลัยมันหักคืนไม่ได้แล้วครับ น้องพยายามที่จะ ลองดูครับว่าจะไปต่อได้ไหมม้วนกลับมารอบแรก แล้วมันก็วนกลับไปอีกครับ จะลองดูอีกครั้งหนึ่ง อือหือกลับมาดูหน่อยครับ นี่ครับจังหวะนี้เลย โอ้โห ชนเข้าไปกลางลำเลยครับ แต่ปลอดภัยครับความเร็วไม่สูงมากโอ้นี่ครับที่ปะทะเข้าไปเมื่อสักครู่ ซี สอง เกียงไกรครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับจังหวะแบบนี้ ตัดมาดูผู้นำหน่อยครับ อือหือข้างหลังชุลมุนวุ่นวาย อดิศักดิ์ขับชิวอยู่คนเดียวครับห่างมากตอนนี้ แปดจุดสาม ครับระยะห่างจากอันดับที่สองโชคชัยจรุนงคารโน่นครับ ผ่านร้อย อาร์ มาแล้วเข้า เอส หนึ่ง อันดับสองยังไม่มาเลยครับ ขับดีจริงๆแล้วดูเวลาต่อรอบของเขาครับ นาที สิบแปด จุดเจ็ดสี่ห้า เวลาใกล้เคียงกับการ qualify เลยฮะ โชคชัยครับ แต่โชคชัยอันดับที่สองก็ยังไม่ปลอดภัยครับโดนนันทวัฒน์ตามบี้อยู่ ตรงนี้เป็นอันดับสาม กิติพงศ์ครับ โดน กิติพลปาโมชนะอยุธยาไล่อยู่ กิติพลเองก็ยังขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้ จะพยายามชิงอันดับที่สี่มาให้ได้ครับกิติพลปาโมชนะอยุธยา ออกจากโค้งแรกโค้งสุดท้ายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พันสุริปตาพันลบ เป็นรถน็อกรอบแล้วครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ด ผ่านหน้าไป สี่สิบเก้า ครับสุรเชษฐ์ พอกาญจนพาสครับดูกลุ่มนี้หน่อยครับ บี้กันอยู่กับรถแข่งของกันตาเมธครับกันตาเมธพอ หมุนไปที่โค้งแรกนิดหน่อยครับตกไปไกลเลยครับกันตาเมธตอนนี้จากอันดับที่หกลงอยู่อันดับสิบ พอกาญจนพาสขึ้นมาอยู่อันดับที่หกที่เก้าในตอนนี้ ข้างหน้าพอกาญจนพาสเป็นรัฐภาคเลโรจน์ครับ รถแข่งหมายเลข สี่ยี่สิบห้า ครับสามคันตรงนี้ ไล่ชิงอันดับแปดกันอยู่ รัฐภาคเลโรจน์เมื่อวานออกสตาร์ทจากท้ายครับ วันนี้กริดสิบสามขึ้นมาอยู่อันดับแปดแล้ว ออกจากร้อย อาร์ ได้ดีครับ มา เอส หนึ่ง รถแข่งก็ค่อนข้างที่จะมีความขัดข้องด้านเทคนิคพอสมควรเอาพอกันนะพลาดบานออกไป เอส หนึ่ง โอ้โหเข้ามาเร็วไปนิดนึงครับเสียอันดับให้กันตาเมธไปเลยครับ พลาดนิดเดียวโดนฉกอันดับที่เก้าไปเลยครับพอกันชนะพลาด ตอนนี้ดูเหมือนว่า สามคันที่ชิงอันดับสี่จะเริ่มไล่บทกันหนักแล้วครับมี เอ หก รถแข่งของณภัทรอัศกุลมาไล่บทและไล่ตามอีกคันหนึ่งครับ กิติพลปราโมทณอยุธยา จะโดนไหมครับ ยังไม่ได้ครับปิดอยู่ ลงเขามาตรงนี้ กิติพลจากที่ พยายามจะไล่แซงธีรพงษ์หลายรอบครับแต่ตอนนี้โดนมากดดันอยู่ด้านหลังโดยณภัทรแล้วครับ ขึ้นไม่ได้แล้วโดนไล่ด้านหลังครับ กดดันหนักเลยครับกิติพลแต่ร้อยอาร์ทำได้ดี carry speed มาครับณภัทรตามดูอยู่ คู่หน้าเป็น ทิติพงษ์และ กิติพล ผ่าน เอส หนึ่ง ครับ ลายเหมือนกันทั้งสามคันเลย มันยังหาจังหวะแซงไม่ได้ครับรถมันติดอยู่ตรงนี้ครับ จะลองเข้าในไม่ได้ครับโอ้โห ทิติพงษ์แล้วบานครับบาน carry speed ออกมาตรงเนี้ยข้างในได้เปรียบแล้วครับ โอ้แล้วมีดันอยู่นิดนึง ถ้าไปก็จะไปสองคันแล้วครับ ขึ้นได้ไหมครับ กิติพลปราโมทณอยุธยาขนาบมาณภัทรได้ slipstream จะออกมาด้านไหลนอกครับเปิดนอกมาสามคันใครจะยังคงได้ลายครับ ข้างในเป็นของทิติพงศ์อยู่ แต่เบรกมาอย่างเงี้ย carry speed ขึ้นเขาจะช้ากว่าครับณภัทรอยู่ข้างนอก ข้างนอกณภัทรตามขึ้นไปโอ้โหแล้วณภัทรอัศกุลอาศัยจังหวะนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแทนที่ของกิติพลปราโมทณอยุธยาณภัทรตามได้ดีครับดูดเข้าไป ดูดเข้าไปครับทิติพงศ์ครับบล็อกนะครับคลาสเอสองคนอยู่ตรงนี้แหละครับณภัทรณภัทรจะโยกออกนอก ตัดมาตรงนี้ครับรับหน้าหน่อยณภัทรอัศกุลไล่บี้ครับดุดันมาก race นี้ ดูดเข้ามาร้อยอาครับ ทิติพงษ์เหนียวแน่นมากครับเมื่อสักครู่ แล้วกิติพลปราโมทณอยุธยาครับ จะพยายามหาลายแซงที่โค้งสุดท้ายแต่ไปเปิด ลายด้านนอกให้กับทางด้านของณภัทรครับเสียอันดับห้าครับ เปลี่ยนคนไล่หน่อยหนึ่ง จากที่กิติพลเป็นคนไล่ครับความบูเปลี่ยนครับณภัทรอัศกุลแปะเข้าไปแล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรครับแก้สถานการณ์มาได้ อันดับไม่เปลี่ยนตรงนี้แล้วกลายเป็นกิติพลครับได้ลายนอก ได้ลายนอกโอ้โหโค้งเดียวแซงสองคันครับโอ้โห นี่แหละครับ One Make Race เข้มข้นมากเผลอแป๊บเดียวเหลือสามรอบแล้วครับ ทิติพงศ์ครับรอบนี้ จากอันดับสี่ ตกไปอยู่อันดับที่ ห้าครับ แล้วมี สี่สิบ ตามมาอีกคันหนึ่งชินวัตร โอ้โหแต่ณภัทรอัศกุลเกิดอะไรขึ้นครับ ตกลงไปอยู่อันดับที่เจ็ดแล้วอ่ะเมื่อสักครู่ยังขึ้นมาอันดับที่สี่ได้ครับ น่าจะมีปัญหาจังหวะที่ไปแปะเข้ากับรถแข่งของทีดิเอ่อทิติพงศ์นั่นแหละครับ แล้วด้านล่างมีชิ้นส่วน ห้อยอยู่นะครับรถของเอ่อรถแข่งของทิติพงศ์ จะทำให้รถช้าลงไหมเอ่ย เปลี่ยนให้ชินวัตรมาไล่แทนครับ สี่สิบหุ่นคลุ้งมีใครครับทำอะไรตรงนั้นนะ น่าจะมีคนแอบลงไปวิ่งในทางแรลลี่สักหน่อยหนึ่งแล้วครับ ทิติพงษ์มาณภัทรเริ่ม set race pace ได้ใหม่ครับความเร็วกลับมาแล้ว ข้างหน้าเป็น teammate นะครับเพนคิลเลอร์ เหลือสองรอบครับผู้นำตอนนี้ ห่างกี่ ห่างกี่วิแล้วครับ ห่าง สามจุดแปดสองแปด ครับ อดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญดูเหมือนจะลดความเร็วของตัวเองลงมานะครับเหลือการแข่งขันอีกสองรอบเท่านั้นเอง กลุ่มนี้ชิงอันดับห้าครับทิติพงศ์ ทิติพงศ์โดนชินวัฒน์และณภัทรไล่อยู่ดู replay หน่อยหนึ่ง นี่แหละครับจังหวะหลุดมาโอ้ ยังดึงรถอยู่ครับ ไม่หมุนครับกลับขึ้นมาได้หลุดไปบริเวณร้อยอา ลงเขามา สนามนี้เรสนี้ทิติพงศ์โดนบททดสอบเล่นงานหนักหน่วงมากครับ นักขับคลาส A ไล่บี้เขาอยู่สองคนครับตอนนี้โดนคลาส C มาอีกครั้งหนึ่ง ชินวัฒน์ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ได้หายใจเลยครับทิติพงศ์ ขึ้นไป เอส หนึ่ง ครับ โดนดูดมา อันดับห้าเอ้าหลุดไปคันหนึ่งโอ้ยแล้วชิ้นส่วนไป ยางแตกเรียบร้อยครับ สี่ยี่สิบแปดรถแข่งของสุทธิเดชครับ ที่บริเวณก่อนเข้าโค้งสุดท้ายณภัทรเสียบโค้งสุดท้ายขึ้นมาได้ไหมครับณหก แซงขึ้นมาได้แล้วครับ ชินวัฒน์โดนแซงครับณภัทรขึ้นมาอยู่อันดับที่หกแทนที่ของชินวัฒน์แล้วครับ รอบสุดท้ายของการแข่งขันระยะห่างจากอันดับหนึ่งและสองอดิศักดิ์นำอยู่ สองจุดแปดสามห้า วินาที ความเร็วในรถแข่งของอดิศักดิ์ดูช้าลงอย่างมากครับ อ่ามีติดรถช้านะครับ กิติพลปราโมทอยุธยา ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่แต่ข้างหน้าเขาเป็นรถคนละรอบนะครับ เอ สี่หก คือรถแข่งของ พระสุริตาพันลบ ผู้นำอยู่ตรงไหนครับเนี่ยมาแล้วครับ <laughs> โอ้โห ก็ยังคงรักษาความได้เปรียบไว้ได้ครับ มา เอส สอง แล้วลดความเร็วตัวเองลงมาหน่อยนึงครับเพื่อความปลอดภัย หนึ่ง สอง สาม ขับกันคลีนคลีนครับ อดิศักดิ์นำม้วนเดียวกำลังจะเข้าสู่ โค้งสุดท้ายครับ และ เป็นการคว้าชัยชนะแบบ Perfect Weekend ครับ Pole Position แล้วก็คว้าชัยชนะไปสอง race ติดต่อกันครับอันดับที่สองโชคชัยจารุนงคาอันดับสามนันทวัฒน์ อันดับสี่เป็นของกิตติพลแล้วครับที่ตามมาตรงนี้ รับธงหมากรุก เรียบร้อยครับกิติพลปราโมทณอยุธยา อันดับห้าธิติพงศ์ครับ อันดับที่หก ชินวัฒน์ อันดับเจ็ดนภัสอัศกุลครับอันดับแปดเป็นของกันตาเม่ อันดับที่เก้ารัฐภาคไรโรจน์ครับตามด้วยสิบพอกัญจนภาสครับ โอ้โหจังหวะของสุทธิเดช เบรกล็อกครับ แล้วก็หลุดลงไป ลงไปตรงนี้สองครั้งแล้วครับ อันนี้ก็เข้ารับธงหมากรุกอีกคันหนึ่ง อรรถพล อิทธิรัตนกมลรัตนโกมลครับ จบการแข่งขันในอันดับที่สิบสี่ นี่ครับเป็น victory lap ของผู้ชนะ อดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ยอดเยี่ยมมากครับ ได้ออกตัวจาก pole ทั้งสอง race แล้วก็นำม้วนเดียวจบทั้งสอง race เลยครับ แน่นอนครับว่าตัวเขาเองจะเป็นจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพ overall และจ่าฝูงในคลาส B ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ของการแข่งขันกันหน่อยหนึ่งครับ โอ้โห จบการแข่งขันไปแล้วครับชัยชนะแบบม้วนเดียวจบของอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ B-Quik Racing Team ครับ คว้าชัยชนะไป สอง race ติดต่อกันของ Honda City Hatchback One Make Race ครับ อันดับที่ สอง โชคชัยจารุนงคาร อันดับ สาม นันทวัฒน์ชำนาญครับ อันดับที่ สี่ กิติพลปราโมทณอยุธยาครับ อันดับที่ ห้า โดนทดสอบหนักมากครับ สี่ หก สาม ธิติพงศ์อาจินพัทราครับ อันดับที่ หก ชินวัฒน์คณิตพงษ์และอันดับ เจ็ด ณภัทรอัศกุลครับ จบลงไปแล้วการแข่งขัน race ที่ สอง ในสุดสัปดาห์นี้ของ Honda City Hatchback One Make Race สนามหน้าไปติดตามกันได้ครับ ที่สนามช้าง International Circuit ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ